สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ เจอเจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมค่ะ คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆที่คุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดติดตามใบเตยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ อีกหนึ่งเดือนจะเป็นเรื่องอะไร เลือกกองไพ่มาเลยค่ะ รูปที่สะดุดใจสะดุดสายตานะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ เลือกมาหนึ่งกองหนึ่งใบ แล้วเราไปดูกันนะคะว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ในอีกหนึ่งเดือนจะเป็นเรื่องอะไร ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สัญญาณข่าวดีนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในอีกหนึ่งเดือนเป็นเรื่องอะไร ขึ้นมาใบแรกนะคะ King of Pentacles ค่ะ ใบที่สองเป็น The Moon The Wheel King of Swords นะคะ สิ่งที่ใบเตยเห็นชัดเจนเลยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาที่จะนำพาคุณไปเจอในเรื่องของอาชีพการงานที่มั่นคงที่ตอบโจทย์เรื่องเงินนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ จะหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ทำให้คุณกังวลใจ ท้อแท้สิ้นหวังนะคะ หรือนะคะ ใครที่คิดหักหลังคิดทรยศคุณ เอาเปรียบคุณกลั่นแกล้งคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณช่วงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคุณนะคะ หลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ ใครที่คิดร้ายกับคุณคิดไม่ดีกับคุณ คุณก็จะมองเห็นความจริงนะคะ เห็นธาตุแท้ของคนนะคะ และที่สำคัญเนี่ยคุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เจอเพื่อนที่ดีนะคะ เจองานที่มีคุณภาพนะคะ หรือมีชีวิตการเงินการงานที่มั่นคงขึ้นนะคะ เรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่เป็นปัญหาอุปสรรค คุณกำลังจะหลุดพ้นจากเหตุการณ์นั้นจากสถานการณ์นั้นแล้วนะคะ ขอให้ชาวกองหนึ่งโชคดีและมีความสุขนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกหนึ่งเดือนคือเรื่องอะไรนะคะ ใบแรกเป็นสิบดาบเลยนะคะ ใบเตยก็ไม่รู้นะคะว่าคุณเองเนี่ยกำลังเสียอกเสียใจเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า หรือใครมีปัญหาสุขภาพอยู่หรือเปล่านะคะ อยากจะบอกว่าสถานการณ์ที่อึดอัดนะคะ สถานการณ์ที่มันขัดใจความเจ็บปวด หรือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะทนอยู่กับสิ่งนั้นได้อีกแล้วเนี่ยมันจะมีการสิ้นสุดกระบวนการนั้นนะคะ ปัญหาจะจบลงนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะสิ้นสุดลง มีการได้เริ่มต้นใหม่ หาทางออก หารือกันนะคะ ถึงเรื่องที่มันจะเป็นไปได้ ส่วนเรื่องการเงินใครเจอวิกฤตเรื่องของการเงินอยู่ มันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยจะเริ่มบริหารจัดการหรือมองเห็นโอกาสมองเห็นทางใหม่ๆในการหาเงินนะ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าคิดมากนะคะ อย่าบั่นทอนกำลังใจตัวเองรักตัวเองเข้าใจตัวเองให้กำลังใจตัวเอง